โอ้โห เหมือนท้องพระโรงมากครับพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายขวาก็เป็นต้นเสาใหญ่ครับเป็นเสาสะดุมเนาะนี่ครับ โอ้โห เพิ่นก็แกะลายเป็นดอกพิกุลครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือลายดอกพิกุลนะครับ โอ้โห โหเสาก็สวยงามครับ อือหือ เหมือนท้องพระโรงมากครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับ นี่ครับพี่น้อง มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเลยครับ อือหือนี่ครับ แต่มุมนี้สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ งามเพิงเด้อพี่น้องซับเพิงเด้อครับ โอ้โห มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเลยครับ นี่คือมิวเซียมสยามครับ ว้าว งามดีพี่น้องมองนี้ครับโอ้โหนี่ครับ มิวเซียมสยามครับ อือหือ สวยจริงๆครับ ก็กล้าทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงบอนัทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกาจะขอพาพี่น้อง ไปเที่ยวส้มความงามนะครับ ของ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยครับเป็น เอ็ม อาร์ ที ที่สวยงามมากครับ เป็น เอ็ม อาร์ ที ที่ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาถ่ายรูปนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้าของมิวเซียมสยามครับ ด้านพุ้นเป็นโรงเรียนวัดราชบพิตรครับ แต่ด้านนี้คือมิวเซียมสยามครับ มองนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ด้านนี้ทางไปวัดโพครับ ไปวัดโพ วัดพระแก้วครับ ว้าว วันนี้รถทัวร์ก็จอดเต็มครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทัวร์นำเที่ยวครับ จอดหอดปูนครับอือหือนี่ครับ เยอะจริงๆครับ แต่วันนี้ จะพาไปเที่ยวส้ม เอ็ม อาร์ ที เด้อ นี่คือทางลงครับ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยครับ วันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี อยากให้มา เอฟ ซี อยากให้พามาเที่ยวส้มเนาะ วันนี้ก็มาแล้วครับตามคำเรียกร้องนะครับมาแล้วเฮากะเลี้ยวซ้ายครับลงไปด้านเตอร์ครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายนะครับลงไปด้านล่างครับ โอ้โห อยู่ลึกมากครับพี่น้องนี่ครับ จากด้านเทิงมาด้านเตอร์คิดว่าร่วมสามสิบเมตรครับ ลงมาแล้วด้านซ้ายมือก็เป็นมิวเซียมใต้ดินครับ มิวเซียมใต้ดิน มองนี้ก็น่ามาเรียนรู้ครับน่าพาลูกพาหลานมาเที่ยวส้มครับพี่น้องนี่ครับ Bangkok Underground นี่ครับนี่เป็นมิวเซียมใต้ดินครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สับเด้ครับ มิวเซียมใต้ดิน แอดสถานีสนามชัยครับโอ้โหนี่ครับ วังท้ายวัดเนาะ นี่คือวังท้ายวัดพี่น้องนี่ครับ สมัยรัตนโกสินทร์ครับ โอ้โหนี่ครับ แค่มองนี้ก็สวยงามเนาะนี่ครับ ว้าว นี่เป็นสกายวอล์คครับพี่น้อง งามเด้ครับสกายวอล์คครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับเป็นสกายวอล์คครับสวยจริงๆครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้คืออะไรเนาะครับ หลุมเสา บอกเล่าภาพวังครับพี่น้องนี่ครับ อ๋อ แสดงว่าแถวนี้ก็คิดว่าเป็นวังเก่าเนาะพี่น้อง เป็นเขตวังเก่านะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกำแพงเมืองเนาะ เป็นกำแพงเมืองเก่าครับพี่น้องนี่ครับเป็นหลุมเสาครับ หลุมเสา บอกเล่าเรื่องวังครับ ด้านนี้ก็เป็นบันไดขึ้นสู่ท้องพระโรงครับ อ๋ออันนี้เป็นบันไดเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ แค่มองนี้ก็น่ามาเที่ยวชมพี่น้องเอ้ยนี่ครับ วังช่างมุกด้านนี้พี่น้องวังช่างมุกครับ แต่วันนี้เป้าหมายก็คือ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ ด้านพูนครับด้านขวามือครับ ท่องเมืองเก่าเที่ยวทางใหม่ วันนี้คนก็เยอะจริงๆทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาติครับเพิ่นก็มาเที่ยวบางไทยเนาะมาเที่ยววัดโพมาเที่ยววัดพระแก้วนะครับ นี่พี่น้อง ด้านนี้คือ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยครับสวยงามมากครับ โอ้โหนี่ครับ นี่คือ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆครับโอ้โหนี่ครับ ว้าวนี่ครับ อันนี้เป็นด้านนอกครับ ด้านนอกก็เป็น หัวเสาที่สวยงามมากครับพี่น้องครับเป็นสีทองครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านข้าง ขายกำแพงวังเนาะ ขายกำแพงวัง โอ้โห เฮาเฮามานี่ได้ความรู้สึกแบบอยู่เตอท้องพระโรงพี่น้องหรือว่าอยู่ใต้ท้องพระโรงนะครับ ป้านี่ครับพี่น้อง ซับอีหลีนะครับ อือหือ ออกแบบขั้นเทพเนาะพี่น้อง สุดยอดการออกแบบเนาะนี่ครับ เหงาหอดพูนครับ โอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ว้าว ก็มีแปลกเจอเนาะพี่น้องว่าเป็นเผอ ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาถ่ายรูปนะครับ ก่อนที่เพิ่นจะไปเที่ยววัดพระแก้วเนาะไปเที่ยววัดโพขึ้นมามื้อนี้ก็เป็น first impression นะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ได้กลิ่นอายเหมือนท้องพระโรงเนาะนี่ครับ ป้าดพี่น้องนี่ครับหัวเสาก็เป็นสีทองครับ เสานี้เขาฮ้องว่าเสาเผือเนาะพี่น้อง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ต้องฮ้องว่าเสาเสมาป่ะครับพี่น้องนะครับ คิดว่านะครับเป็นเสาเสมาเนาะ แต่ด้านตรงหน้าคือเสาสะดุมครับ เป็นเสาสะดุม ตั้งอยู่ตรงกลางเนาะ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นสาวชาติต่างชาติครับเพิ่นกระเซอทรงสร้างครับมาเทศบเนาะ อือหือ ด้านข้างเป็นกำแพงเมืองจำลองเนาะ นี่ครับพี่น้องคล้ายประตูพระบรมมหาราชวังครับพี่น้องครับ แบบจำลองครับ โอ้โห ซับอีหลีครับ เอาบัดนี้ต่อไปจะขอพาพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปชมด้านในนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ด้านในของ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยครับ ด้านนี้ก็เป็นมองซื้อโต๊ะครับ ด้านนี้เป็นทางเข้านะครับพี่น้อง ห้ามถ่ายคลิปไปเนาะครับ เข้ามาแล้วครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับสวยงามมากครับป๊าดนี่ครับ โอ้โห เหมือนท้องพระโรงมากครับพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายขวาก็เป็นต้นเสาใหญ่ครับเป็นเสาสะดุมเนาะนี่ครับ โอ้โหเพิ่นกะแกะลายเป็นดอกพิกุลครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือลายดอกพิกุลนะครับ โอ้โห โหเสาก็สวยงามครับ อือหือ เหมือนท้องพระโรงมากครับพี่น้องนี่ครับ เออเนาะ คนที่ออกแบบก็คืออาจารย์พินโยนะครับ ดอกเตอร์พินโยสุวรรณคีรีนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เป็นศิลปินแห่งชาติเนาะ ในสาขาทัศนศิลป์นะครับ อือหือ มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ เหมือนวังมากครับพี่น้อง ได้กลิ่นอายเหมือนอยู่ท้องพระโรงนะครับโอ้โหนี่ครับ สุดยอดการออกแบบเนาะ โอ้โห โอ้โหนี่ครับ สับเด้ครับ หัวเสาก็เป็นสีทองเนาะพี่น้องนี่ครับ อือหือ มุมนี้ก็สวยงามนี่ครับพี่น้อง ป๊าดนี่ครับสับเด้ครับสับเพิงเนาะพี่น้อง สับเพิงเนาะนี่ครับ ขอยกเธอเป็น เอ็ม อาร์ ที ที่สวยงามที่สุดของเมืองไทยครับพี่น้อง ในส่วนตัวของเบานัดนะครับ มองนี้สวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ เป็นกำแพงเมืองเนาะแบบจำลองครับ ก็มีทางออกอยู่ห้าทางนี่พี่น้องนี่ครับ ทางออกหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ หนึ่งไปมิวเซียมสยามครับ สองไปโรงเรียนวัดราชบพิตรครับพี่น้องนี่ครับ มีห้าทางออกนะครับ แต่ถ้าเพื่อ จะไปวัดพระแก้วก็ขอให้ไปทางออกหมายเลขหนึ่งนะครับ ไปทางมิวเซียมสยามไปทางวัดโพนะครับพี่น้องนี่ครับ มาปุ๊บเพิ่นกับถ่ายรูปปั๊บแล้วครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ อ๋อนี่ครับ นี่เป็นลายดอกพิกุลเนาะนี่ครับเป็นลายดอกพิกุล เป็นต้นเสาสีขาวครับเสานี่เพิ่นฮ้องว่าเสาสะดุมครับ เสาสะดุม ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ มาเที่ยวเมืองไทย มาถึงปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเลยครับโอ้โห นี่ครับพี่น้องบางคนก็แต่งชุดไทยครับโอ้โหนี่ครับ แต่งชุดไทยมา เอ็ม อาร์ ที สนามชัยครับโอ้โห สวยจริงๆสวยหล่อสวยหล่อว้าวพี่น้องนี่ครับอือหือนี่ครับ งามเด้ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยถ้าเผื่อหวางผมก็ขอเสิร์ชเด้อขอเสิร์ชเธอมาเที่ยวส้มนะครับ ก่อนที่เฮาจะไปวัดพระแก้วเนาะ ก็ขอให้มาถ่ายรูปนะครับมาเบิ่งความงามนะครับ ของ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยครับ อือหือนี่ครับพี่น้องซับอีหลีนะครับ โอ้โห เรื่องการออกแบบนี้ เรื่องการก่อสร้างแบบนี้ คนไทยนี่ไม่แพ้ใครในโลกนะครับพี่น้อง ในอาเซียนนี้ คนไทยคือเบอร์หนึ่งเด้อครับเรื่องการสร้างวัดสร้างว่า เรื่องการสร้างวังสร้างเมืองนะครับ เพิ่นก็สืบทอดมาอย่างยาวนานเนาะ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง สวยจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับ นี่ครับพี่น้อง มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเลยครับ อือหือนี่ครับ แต่มุมนี้สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ งามเพิงเด้อพี่น้องซับเพิงเด้อครับ โอ้โห มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเลยครับ พื้นก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับพื้นนี่ครับ พื้นหินอ่อนเนาะนี่ครับ เอ แต่หัวเสานี้เรียกว่าอะไรครับ หัวเสานี้เรียกว่าอะไรเนาะครับ สวยงามมากครับ อือหือ ว้าว โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆครับพี่น้อง คลิปนี้กะต้องขอขอบเจอเด้อ คลิปของบอนัสไม่มีสาระนะครับ แต่กามา ถ่ายทำเนาะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะครับมาทำด้วยใจนะครับ ถ้าเพื่อสอบเจอกับขอฝากไลค์ฝากแชร์นะเด้อครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจเนาะ ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ รวมทั้งทางเพื่อวางผมก็ต้องขอเล่นเซิร์นครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฟังเฮานะครับ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ ก็ขอเชิญเธอมาเที่ยวเมืองไทยครับขอเชิญเธอมาเบิ่ง เอ็ม อาร์ ที ที่สวยงามนะครับคือ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ โอ้โหสวยจริงๆ สวยจนไม่อยากปิดคลิปพี่น้องเอ้ย เอาพ่อสนี้เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบเจอเด้อครับ